โอ้ทุกคน มีบางคนถามว่า ห้องครัว ห้องครัวแม่ทำไมดูขาวสะอาดจัง เวลาทำกับข้าว เออเข้ามาใกล้ๆหยอง เวลาทำกับข้าว คือ เอ่อไม่มีคราบน้ำมันเหรอ มีทุกคน ทุก ทุกห้องครัวนะ ไม่ว่าบ้านเราหรือบ้านเพื่อนบ้านบ้านทุกคนเนี่ย เวลาทอดเวลาผัดอะไรมันก็จะมีอยู่แล้วแหละทุกคน แต่ว่าเราก็ใช้แบบ เอ่อ <laughs> น้ำยาเช็ดแบบ เอ่อแบบขจัดคราบน้ำมันนะทุกคนก็ฉีดทิ้งไว้เลยเนาะทุกคนฉีด ฉีดทิ้งไว้ คืออันเนี้ยอาทิตย์หนึ่งเราจะทำทีหนึ่งแบบฝาอย่างเงี้ย แบบเนี้ยก็คือแบบมันเหนียวนะ แต่ว่ามันเป็นสีขาวไงทุกคน มันเหนียวมันเป็นสีขาวแล้วก็ฉีด แล้วก็ <laughs> เอาผ้าเช็ดเช็ดออกแค่นั้นก็คือแบบ เอ่อไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยทุกคน ผ้าเช็ดออก นี่ แถวแถวนี้เหมือนกัน แถวแถวนี้ก็ฉีดทิ้งไว้นิดนึงอ่ะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นคราบสีเหลืองๆข้างในเนี้ย คราบสีเหลืองๆส่วนอันเนี้ยทุกคน เห็นไหมเป็นคราบน้ำมันเห็นไหม
อืม
อันนี้ก็จะเอาออกประมาณสองอาทิตย์ครั้งเพื่อไปแช่น้ำร้อนตรงนู้นเนาะคือแช่น้ำร้อนต้มน้ำร้อนแช่หรือว่าเอาน้ำร้อนในนี้ก็ได้แช่ เพราะว่า เหนียวมาก เหนียวสองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งอาทิตย์เดือนหนึ่งแล้วแต่แม่ก็จะเอาออกมามามาแช่น้ำร้อน นี่คราบมันก็จะออกเนาะก็จะเอาอันนี้น้ำยาเนี้ยฉีดฉีด <laughs> แบบนี้ทุกคนแล้วก็เปิดน้ำร้อนเลย เปิดน้ำร้อนแช่ ก็ใส่ใส่มันทุกอย่างอะ่ะ น้ำยาล้างจาน น้ำยาขจัดคราบน้ำมัน ฉีดมันทิ้งไว้จ้ะ อืมประมาณนี้ฉีดทิ้งไว้เลย แล้วก็เปิดน้ำร้อนๆจัดๆเลยทุกคน ส่วนอันนี้เราเราฉีดทิ้งไว้อยู่ประมาณ แล้วแต่ห้าสิบห้านาทีสิบนาที แล้วก็เอาเอานี่ขัดมั่งเนาะทุกคน เดี๋ยว <laughs> เอาฝอยขัดมั่งเนาะเพราะว่ามันก็เหนียวอยู่ ก็ขัด เสร็จแล้วเราก็เช็ดล้างทำความสะอาดแบบหลายๆรอบหน่อย มันก็ จะได้อยู่นะทุกคนก็คือ มันมีมันมีติดทุกๆครัวเรือนแหละไม่ต้องกังวลทุกคนแต่ว่าเราต้องขยันทำความสะอาดแค่นั้นเลย คือแม่ขยันทำความสะอาดหมายถึงว่าเวลาที่เราทำกับข้าวเสร็จเนี่ยเราเช็ดเลยทุกคนอย่างน้อยๆไม่ได้เช็ดอันนี้ออกก็เอาผ้าอเนกประสงค์เนี่ยชุบชุบในน้ำเอ่อ น้ำยาล้างจานเนี่ยอย่างเงี้ยละลายน้ำแล้วก็เช็ด หลังจากที่เราทำอาหารทุกครั้งแล้วก็ทุกวันเราเช็ดตลอดเลยทุกคนแล้วก็จะมาแบบ ใส่น้ำยาอย่างนี้ประมาณ อาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความสะดวกไงทุกคนเอออย่างเงี้ยเราเช็ดเสร็จแล้วเราก็แบบ นี่เลยทุกคน เราทำความสะอาดแบบนี้เลย เพราะว่า ยิ่งเราทำบ่อย คราบน้ำมันก็จะแบบไม่ไม่จับตัวเป็นก้อนอะไม่จับตัวแบบเออเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเออไม่มีอะไรพิเศษทุกคน ไม่มีอะไรเคล็ดลับอะไรเลย <laughs> เอาแบบธรรมดาแบบ ทั่วไปเลยเออ เช็ด โอเคนะ จ้าทุกคน เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดนะ มันก็จะสะอาดอยู่อย่างนี้ <laughs> มันไม่ถึงกับว่าแต่มันยังเหนียวนะทุกคนมันยังเหนียวอยู่นะไอ้ตรงนี้ เหนียวอยู่แต่ว่ามันก็ช่วยได้จ้ะ ช่วยได้ <laughs> ใช้สเปรย์อย่างเดียวเลยในการขัดเห็นไหมทุกคน คืออันนี้ไม่ต้องไปไอ้นี่มันนะซีเรียสมันเนาะเป็นรอยขูดจากกระทงกระทะอยู่แล้วแต่ว่า ตรงขอบขอบนี่เราก็พยายามที่จะให้มันสะอาดนะทุกคนเออ มันก็ได้ประมาณนี้ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ช่วยได้เยอะถ้าเราทำความสะอาดนะทุกคนคือแม่ไม่มีไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยเนาะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบมันช่วยได้ก็เบาแรงอะทุกคนเออ เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะ <laughs> เราไม่ได้บอกชื่ออะไรด้วยทุกคนไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นเราแค่หาเฉยๆว่าเอออันไหนที่จะจะจะช่วยในห้องห้องครัวเราได้อะไรเงี้ยทุกคนใช้อย่างเดียวเลยแม่กับเอ่อ <laughs> น้ำยาล้างจานเนี่ยผสมผสานกันนะในการทำความสะอาดห้องครัวไม่มีอะไรเลยทุกคนนั่นแหละ ห้องครัวก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน อันนี้เราก็ตากให้แห้งก่อนที่เราจะเอาไปใส่เนาะเดี๋ยวน้ำมันจะได้ไม่หยดใส่เวลาเราทำกับข้าวอะทุกคนเออ แค่นี้เลย <laughs> เยอะ
นี่ ตากผ้า
ยังทำอะไร
ตากผ้า
ตากผ้า
ครับ ซักผ้าแล้ว
ซักผ้าแล้วก็ตากผ้าแล้วอ่ะ
ครับ
ให้ช่วยไหม
บอ
โอ้ไม่ให้ช่วย
มีนิดเดียว
มีนิดเดียวเต็มตะกร้าเลยนะน่ะ
ครับ
เป็นไฮซอจ้ะ
นี่ฝนตก
คือให้อเล็กทำไปเพราะว่าอเล็กเป็นคนที่ ไม่อยู่นิ่งแม่ก็จะได้ทำงานอย่างอื่นของแม่
ครับ
เออ เขาไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วทุกคนก็อยากช่วยทุกอย่าง เออบางทีก็ใช้เขานั่นแหละแต่ว่าส่วนมากเขาจะเขาจะช่วยเองไง เออ น้อยมากที่แม่จะใช้อเล็กเพราะว่าเขาจะรู้เลยเขาจะถ้าแม่จับอะไรเนี่ยเขาจะอ่าช่วยไหมช่วยไหมแม่เดี๋ยวทำเองอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะพูดเอง เราก็ไม่ต้องยากกับเขาเท่าไหร่ทุกคน
ครับ
จ้าทุกคน วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดง เตี๋ยวหมูแดงหลายคนก็ถามมาเหมือนเดิมเนาะทุกคนเหมือนเดิมถามมาเหมือนเดิม ว่าแม่หมักหมูแดงยังไงแม่ใช้หมูเอ่อหมูสันคอนะทุกคนในการในการทำหมูแดงเนาะ ผงผงหมูแดงผงหมูแดงสำเร็จรูปทุกคน เสร็จแล้วก็ เอ่อเรามาปรุงด้วยเอ่อ ซอสมะเขือเทศ เอ่อซอสหอยแล้วก็ เอ่อน้ำมันพืช ปรุงลงไปเพิ่มกับอันนี้อันนี้คือทำได้สอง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 รอบนะทุกคนห่อเนี้ยทำได้สองรอบก็คือแบ่งครึ่งเนาะ ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศซอสหอยน้ำมันพืชแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยแล้วก็ละลายให้เข้ากันแล้วเอาหมูไปหมักแค่นั้น ตอนนี้ใช้หมูสันคอเนาะทุกคนเพราะว่าหมูสันคอนี่จะทำแบบให้นุ่มมากอะ่ะ ยิ่งเราหมักด้วยน้ำมันพืชด้วยเนี่ยมันจะทำให้หมู นุ่มเพิ่มขึ้นเนาะเออ เราจะทำ นั่นไงก็ทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้ะ ประมาณนี้ อ่ะใส่ให้หมดนี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่เราหมักหมูเออ เราอบหมูแดงเนี่ยไปทำน้ำซุปด้วย <laughs> เราเลยต้องใส่หมดเนาะทุกคนจากเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเก็บจะเก็บน้ำหมูแดงที่หมักตอนเนี้ยเก็บไว้ใช้งวดงวดหน้า แต่ตอนนี้เราจะเอาน้ำหมูแดงที่อบ ใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวไปด้วยเราก็เลยต้องใช้หมดเลยเนาะทุกคนเนี่ยเอาไปอบจ้ะง่ายๆเลยทุกคน ง่ายๆเลยเอาไปอบ ความร้อนสัก ร้อยแปดสิบหรือสองร้อยก็ได้จ้ะโอเค เข้าเตาอบเลยจ้ะทุกคน อันนี้ใช้ความร้อนสองร้อยนะวันนี้ อบไปจะประมาณสี่สิบนาทีได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ น่าจะได้แล้วหย่องเอ้ย จ้ะทุกคนหมูแดงที่เราอบ น่าจะได้แล้ว ได้แล้วล่ะ วางก่อนลูก โอ้โห นะ น่ากิน นุ่มไหม นุ่มจนหดนะ ให้ทุกคน วันศุกร์ก็หาเมนูที่แบบ ซุปๆกินก็ไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะเมนูเดิมๆนี่แหละทุกคนเอ้ย จริงๆแม่ ซื้อไอ้เส้นก๋วยจั๊บมาใช่ไหมหยองเส้นไอ้ ก๋วยจั๊บน้ำข้นมา แต่ลืมซื้อเครื่องโอ้ยก็เลยไม่ได้กินเลย เลยเอาก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเอา ง่ายๆไปวันศุกร์ เอ้ยลืมบอกว่าเอาน้ำ น้ำอบหมูแดงเนี่ยใส่ในหม้อแล้วนะทุกคน อีหยังอะหยองเอ้ย เสียงดัง หักนิ้วเหรอ เปิดไฟน้ำซุปหน่อยไม่ได้เปิดไฟน้ำซุปอะ ก็ ก็เลยไม่ต้องปรุง ในหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรเยอะแยะนะทุกคน ใส่อันนี้ก็ใส่ น้ำซอสอันนี้ก็อร่อยแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ เหมือนเดิม เส้นไข่หรือเส้นมาม่าของหยอง โอ๊ย มีหมูแดงอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคน หยิบไปจ้ะ ได้หลายได้น้อยก็เอาไป แมทธิวบอกหิวมากไปโรงเรียนวันแรกหิวมาก ไปโรงเรียนสองวัน <laughs> ไม่ใช่วันแรก โรงเรียนสองวันหิว ทุกคนน้ำสีแดงๆเป็นน้ำซุปเนี่ยไม่ต้องตกใจนะแม่ใส่เอ่อเอาเลยครับแม่ใส่ไอ เอ่อน้ำอบหมูแดงเออ
น้ำหมด ครั้งที่แล้วลืม
<laughs> ลืมน้ำตาลครั้งที่แล้วแม่ลืมน้ำตาล ดีเหมือนกันลืมลืมลืมมันบ้างก็ดีน้ำตาลนะลูก เออ ไม่กินบ้างก็ดีเหมือนกันน้ำตาลนะคะ แต่กินไปเถอะวันละ วันละ หนึ่งเอ่อหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาไม่เป็นไรครับอืม วันละหนึ่งช้อนชา กิน อืมเสร็จแล้วบะยอง
เดี๋ยว
ไอ้กากไอ้กากไก่กากไก่ที่ไม่ไม่มีกระเทียมเจียวน่ะอันนั้นของอเล็กไอ้ที่มีกระเทียมเจียวของแม่ ของ อาเขียบของพ่อเขากินได้ตัวเองไม่กินกระเทียมไงอืม กินไปสู้ เฮ้ยถ้วยแม่นี่มันคือสิเผ็ดแท้สิปวดท้องอีบ่ถ้วยแม่นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะจ๊ะทุกคนจ้าไปกินข้าวแลงกันเนาะ เอ้ย
ตอนแมทธิวหิวข้าวแมทธิวอันตราย
โอ้ เวลาหิวข้าวแล้วจะอันตรายบ่ จะโกรธแม่ ทำไม่ทันใจก็จะโกรธเหรอ
โกรธไม่โกรธแม่จะจะโกรธ
อืมจะโกรธแล้วก็จะอันตราย คักเน่
มา
อืม
Jag tror det är mamma.
ทุกคนอ่ะ
สวัสดีสุขคนสบายไหมผมสบายดี <laughs> Jag orkade inte vänta. สวัสดีครับทุกคน
เอา
สวัสดีครับทุกคน
เออ อืม เครื่องค่ะเครื่องเขาอีกแล้ว อ่ะ
Mix.
อะไรนะกลับมาจากโรงเรียน หิวข้าว
เออ หิวข้าวเลยกินสองแฮมเบอร์เกอร์
อ่ะ กินสองแฮมเบอร์เกอร์โรงเรียนมีแฮมเบอร์เกอร์ให้กินแล้วทำไมกินน้อยจังเขาให้แค่นั้นบอก
อืม Nej, jag orkar inte ta en. Det var jättelång kö, det var helt fullt.
เอาเออ นี่ก็ อือหือ
Åh, wow. ชิมเลย
ชิมชิม
Vänta! เร็วสิ
เอาคนหิวข้าวเนาะ
บอกแล้วว่าอันตรายเราก็ไม่ชา
อืมว่าเขาอีกแล้ว
อื้อหือ
มันเป็นจะไดล่ะ
อร่อย
อืม
มันเป็น
Ja, det är bra.
อื้อหือ
<laughs> คักแน่ โผดโพดึกเนาะ
โอ้
แซ่บปะ อือหือค่ะ
Var den god?
Ja.
Säker? Let me see.
<laughs> อย่าไปชิมของหยองเลยก็หยองเขากินได้อยู่คนเดียว
Jag måste också smaka.
หยองเขากินของเขาได้คนเดียวเพราะว่าหยองเขากินแบบ ไม่ไม่ปรุงรส ปรุงแต่ปรุงนิดเดียว ไปชิมของเขาแม่นบอ
Mm. Den är god.
<laughs> คักแน่
Min då? Mm.
Mm. Jag åt också hamburgare idag.
No.
Vitlökshamburgare.
Vi gillar inte vitlök.
Jo. Mm. ไม่ชอบกระเทียมทอด
ไม่ชอบกระเทียมทอดเจียวกระเทียมไม่ชอบ แต่ชอบกินขนมปังกระเทียม
แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์กระเทียมจะกินวันนี้
เอาให้ชิมอ่ะ <laughs> เอาซ่อนไหม แล้วตักเองสั่น อร่อยใช้ได้อยู่ทุกคนจ้ะ ขอขอผักชีแน่
Mm. Mm, det var gott.
อ้าวหยองคือแม่แอบของแม่
อืม
Det var jättegott.
Den är så god.
อืม ของแม่น่ะกูดหมดเลยเนาะ
Mm.
Men din kanske är god för att du inte tar socker.
Va?
Jag tar inte socker.
Du har inte socker?
Mm.
อเล็กเขาไม่กินน้ำตาลครับ
Tar han aldrig socker?
อืมเขาไม่กินเขาจะใส่น้ำส้ม
Men socker framhäver ju smakerna.
Det är därför den aldrig smakar gott.
อเล็กเขาไม่กินน้ำ
Vänta, varför tar du inte socker?
Jag gillar inte.
เขาไม่ชอบ
Du smakar ju inte ens socker.
เขาไม่ชอบปรุงก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลครับ
อืม
อย่างอื่นเขาใส่ทีละนิดละนิดละนิดละหน่อยอะค่ะแม่ เขาก็เลยบอกว่าของของอเล็กนะมันไม่อร่อยทุกคน เพราะว่า ทำไมมันแปลกๆทุกครั้งเลยอเล็กปรุงปรุงก๋วยเตี๋ยวทำไมแมทธิวชิมแล้วมันแปลกๆเพิ่งรู้ใช่ไหม
อืม เนาะปรุงไม่ใส่น้ำตาลโอ้
<laughs> ก็ใส่น้ำส้มน้ำปลาเขาก็ไม่กิน
เอาน้องใส่น้ำปลาบ่
กระเทียม
อืม
ใส่ กระเทียมเจียวเขาก็ไม่กิน
อะไรนะ
ต้นหอมผักชีเขาก็ไม่ กิน
Vad har du i Alexandra? <laughs> Egentligen.
เขาใส่
น้ำส้มอย่างเดียว
นี่นี่
ใช่
นี่
ใช่
นี่
พริกนิดหน่อยซัมขีตาแมว
Den har lite grann också.
เออ แล้วก็ เออเขาใส่พริกนิดหน่อยซัมขีตาแมว ใส่พริกไทยป่น ต้นหอมผักชีไม่ต้อง กากหมูถ้ามีใส่ เขาใส่น้ำส้ม น้ำตาลไม่ต้อง น้ำปลาไม่เอา
อันนี้ไม่ต้อง
เออ
อันนี้ไม่เอา
เออ
อันนี้ซ้ำขีตาแมว
เทียมเจียวไม่ต้องพูดถึงเขาไม่เอา
ซ้ำขีตาแมว
แมน
ไม่เอา
ไม่เอา
น้ำปลาไม่เอา
ไม่เอา
เชฟได้ยังไงหยอง
Det är jättegott.
อ่ะเขากินได้คนเดียวก็บอกแล้ว <laughs> นางจับผิดหยองอยู่หันน่ะ
Ja.
เอ้ยก็สร้างเขาดูลูก อืม
Respekt.
แต่ว่ามันไม่อร่อยจริงๆไหม
Det är jättegod.
มันต้องก๋วยเตี๋ยวมันต้องปรุงให้ครบรสมันถึงจะอร่อย
อืม
เออเห็นไหม
อืม
อืม ช่างเขาเถอะเขากินได้คนเดียว
อืม
อืม
ตาเล็กตาเล็กคิดว่าแซ่บ
ก็กินไป
กินไป
อืม
กินไป
อืม แต่แมทธิวไม่กินด้วยนะ <laughs> ขักอีหลีเพิ่นนะ จมไอายเก่งนี่ของแม่จ้ะ จะเอาแต่อันนี้
มันเหี่ยว
เออ ช่วงนี้ตื่นเช้าเช้าอากาศจะหนาวแล้วนะทุกคน แล้วก็แบบเริ่ม เออแบบมืด ช่วงเช้าเช้าจะมืดหน่อยเนาะ ก็จะเปลี่ยนฤดูกาลแล้วไงทุกคน จะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็เลยแบบมันจะมืดแล้ว มันมืดเร็วช่วงนี้ เพราะวันนี้ฝนตกด้วย นี่เพิ่งเจียวใหม่ๆเลยทุกคน หอมมาก อืม
Kan jag äta upp det du har i tallriken först?
Kan du ge mig grönsaker? Jag tar någonting.
อ่าโอเค
อืมอร่อยแค่นี้ ก็อร่อยแล้วทุกคน
Ja, du kan bara.
เตี๋ยวหมูแดง
Jag blev, jag blev
คิดไปว่าเป็นเส้นบะหมี่ บะหมี่เหลืองบ้านเราแล้วกันเนาะ มันกินกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง เข้ากันเนาะ อืมอร่อย นี่แหละพอไปซ้อมฟุตบอลตอนเช้าใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ไปโรงเรียน ดีแต่ว่าไม่กลับไปซ้อมตอนเย็นอีก
โอ้
ถ้าซ้อมตอนเย็นอีก
ตายเลย
ตาย มีวันไหนนะซ้อมเช้าเย็น วันจันทร์
วันจันทร์
คือตอนเช้านี่ก็ไป ไปไม่ได้ไปไม่ได้ซ้อมเนาะ ไปเหมือนฟิตเนส ไปเหมือนดูคลิปวิดีโอ จากที่แข่งขันอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
หาข้อบกพร่องว่า อันไหนดี อันไหนไม่ดีในการแข่งขัน เออ วันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ตอนเช้า เสร็จแล้วตอนเย็นก็ได้ไปซ้อม
อืม
สี่โมงครึ่ง เออ ไปซ้อม เดี๋ยววันอังคารก็ซ้อมตอนเช้า วันพุธเป็นฟิตเนส ใช่ไหม วันพฤหัสก็ซ้อมตอนเช้า ศุกร์ซ้อมตอนเช้า
อือฮึ
ก็ไม่มีตอนเย็น
อืม
ดีกว่าเมื่อก่อนขึ้นมาเยอะหน่อยนึง
ครับ
Det är bra bro. Du kommer bli fett stark.
ได้แล้วครับกินไปทุกคน
อร่อยอยู่ อร่อยใช้ได้
อร่อยมาก อร่อยมาก
พรุ่งนี้มีแข่งเหรอ นึกว่าวันอาทิตย์
พรุ่งนี้
กี่โมง
บ่ายสอง
บ่ายสอง อืม ให้ชนะหน่อยนะ สาม สามนัดเรายังไม่ชนะเลย ให้ชนะนะ นัดนี้ต้องชนะนะ
Jag tror på dig bro.
เอาไปเลย
Mm, mm, det är
Fan vad gott det var.
แม่เส้นอันนี้อร่อยที่สุด
เส้นนี้เหรอ อืม
ใช่
ชอบ ชอบกว่าเส้นเล็กใช่ไหม อืม มันกินง่ายกว่า มันเบาท้องกว่า เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรเนี่ย มัน มัน มันหนักท้องกว่า อันนี้มันเบาท้องดี อืม ก็ซื้อได้ในร้านซูเปอร์ไกลๆไม่จำเป็นต้องไปร้านไทย
อืมแล้วก็นี่ถูกด้วย
อืม ถูกเพราะว่ามันลดราคาลูก
อืม
ปกติมันก็แพงจน ถ้าไม่ลดราคาเราก็นั่นแหละมันก็แพง
อืม För ingenting att säga.
วันที่สองไปโรงเรียน
อย่างมหาวิทยาลัยเขาเปิดวันที่สองครับทำไมอ่ะ <laughs> อิจฉาก็เหรอ
Nej, jag menar det här är min andra dag.
อ๋อ
Min andra dag.
สองวัน
อืม
อืม
เหมือนไปสองเดือนแล้ว
โอ้โหสองวันมึงไปสองเดือนสิเรียนจบมหกบ่แมท
บอ
Det är så kikan.
ขี้ค้านได้
ไม่ครับ
ได้
อืม
ถ้าแมทธิวทำอะไรที่ต้องทำก็ขี้คร้านก็ได้
อืมคือไปโรงเรียนสองวันขี้เกียจเราเหรอ
โอ้อัลลอฮ์ทุกคน
ทุกคน
อืม
มันสิเรียนจบบ่ล่ะลูก
โบดอก
โอ้ยโผดโพ้ยหลีเลยเนาะ
เสียใจ
เสียใจทำไม
ไปโรงเรียน
เสียใจที่ได้ไปโรงเรียน
ไม่รู้
สิเกาะแม่กินจนเฒ่าเด้นี่ นี่ สิเกาะแม่กินจนเฒ่าเด้นี่ นั่นไง เล่กล เจ้าเล่คัก นั่นปาดอีหลีที่แม่
อืม
อีหลีบอกขี่ตัวเลย ขี่ตัวแม่จักหน่อยแน่พ่อให้สื่นใจแน่ว่าขยันไปโรงเรียนนี่เนาะเฮ้อบอกขี่ตัวเลย <laughs> โอ้ยลูกข่อยก็สิเรียนบ่จบมหกดอกพี่น้องเอ้ยขี้คร้านคัก บอกหัวโปกแม่นี่
Inte bra bro. Ja, inte bra.
ทุกคนเลยเหรอ แต่เขาต้องไปไงลูก มันโรงเรียนเอาจริงๆแม่พูดไม่โกหกเหมือนกัน โรงเรียนมันไม่สนุกหรอก
เฮ้อ
จริงๆนั้นไปโรงเรียนมันไม่สนุกหรอก มันไปสนุกแค่วันแรกวันที่สองวันที่สามแค่นั้นแหละ อาทิตย์หนึ่งเอาเต็มที่ไปโรงเรียนที่มีความสนุกอะ
อืม
จากนั้นมันก็มันต้องไป มันต้องไป เราต้องจบ เราต้องจบ เราต้องไป เราต้องไป มันคือ
เบื่อ
มันคือหน้าที่ครับ
อืม
Din ansvar
อืมรู้แล้ว
เออ อืม แต่มันแต่มันน่าเบื่อจริงนะโรงเรียนเนาะ เนาะ
ถูกต้อง
หมดไหมอ่ะ
ครับ
โอ้โหทางนี้ซดแบบ น้ำหมดเลยอะทุกคน ทั้งนั้นก็กินน้ำแล้วนั่น เออ กินน้อยเดียว แซ่บปะ
ครับ
ข่อยก็นี่กินน้ำบ่สดบ่ไหว <laughs> หันละ โอเคทุกคนก็แซ่บไปหมดไปอีกหนึ่งมือจ้ะทุกคนจ้ะดูดูก่อนว่าพรุ่งนี้น่ะเออแมทธิวมีแข่งที่สต็อกโฮล์มเนาะ ดูว่าจะได้ไปหรือเปล่าหรือจะได้ซื้อกับข้าวดูก่อนนะ เออนั่นแหละทุกคนแต่ยังไงก็ฝากคลิปไว้สำนีจ้าพอกันไหมจ้ะสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย